สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2567 เช้านี้ก็จะมาตามดูต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ช่วงหน้าหนาวนะครับ ว่าการปลูกทุเรียนช่วงฤดูหนาว การเจริญเติบโตจะเป็นอย่างไร มันจะดีหรือว่าไม่ดีนะครับเราควรที่จะปลูกหรือว่าไม่ควรที่จะปลูกนะครับ ก็ไม่ใช่ต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นทุเรียนเล็กอีกต้นหนึ่ง ที่ผมปลูกไว้ตรงนู้นนะครับ ก็จะมาดูต้นนี้ไปด้วยนะครับ ก็เป็นการติดตามผลเกี่ยวกับการนำหญ้าแห้ง มาคลุมนะครับมาคลุมที่ขอบโคก ด้านฝั่งทิศใต้นะครับนี่ครับ หญ้าที่เราตัดที่สวน พอเรามากอง เอาไว้นะครับพอมันแห้งเราก็นำมาคลุมลักษณะครึ่งโคกนะครับ เนี่ยฝั่งทิศใต้เราก็คลุม เหมือนกับเกือกม้านะครับเหมือนกับเกือกม้า เพราะว่าช่วงนี้นะครับช่วงปลายเดือนตุลา มันก็เป็นช่วงฤดูหนาวเนาะ ตะวันมันก็เอียงมาฝั่งทิศใต้ ใบทุเรียนก็ได้รับผลกระทบจากแสงแดดเต็มๆก็จะทำให้เกิดอาการใบไหม้หรือว่าซันเบิร์น ผมถึงได้คลุมหญ้าเพื่อเป็นการ รักษาความชุ่มนะครับ รักษาความชุ่มที่ผิวขอบโคก พอเราให้น้ำ ดินมันก็จะชุ่มนะครับ ชุ่มอยู่นานมันจะได้ไม่แห้งไวนะครับเป็นการช่วยนะครับ ปีที่แล้วผมก็ทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ เมื่อคืนฝนก็ตกนะครับ เมื่อวานก็มีตกตกหยุดตกหยุดเมื่อคืนก็ตกตกหยุดหยุดนะครับ ก็ทำให้ไม่ได้ให้น้ำเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะแพลนกล้องให้เพื่อนๆได้ดูทุเรียนโคกสามต้นด้วยนะครับ ไหนๆแล้วไหนๆก็มามุมนี้แล้วนะครับ นี่ครับทุเรียนโคกสามต้น ก็ถือว่าชมเพลินๆนะครับ ชมไปด้วย นะครับ ก็ถือว่า พอไปวัดไปวาได้นะครับ ไปกับบ้านกับเมืองเขาได้อยู่นะครับ ถึงจะไม่สวยมากแต่ใบก็มีความเขียวขจีสดใสนะครับ ใบก็ประมาณนี้แหละนะครับ เนี่ยก็ไม่ถือกับว่าโตมากนะครับ นี่ครับ ใบตั้ง นี่ครับดูนิดนึงนะครับ ใบตั้งใบกลางแล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้แหละนะครับ ปลูกทุเรียนโคกสามต้น นะครับ ใบนะครับ ใบแก่แล้วต้นนี้ ครับ ตัดหญ้านะครับตัดหญ้าลงต่ำนิดนึง แล้วใช้หญ้าแห้งมาคลุม นะครับ ครับสังเกตเห็นหญ้ามันเริ่มดันขึ้นมานะครับหญ้าที่ผมตัดเอาไว้นะครับ มันจะดันหญ้าแห้งขึ้นมามันจะเป็นช่อง หญ้าที่คลุมไว้นะครับ มันก็จะเริ่มเหลืองเนาะ ถ้าเราคลุมหนาๆนะครับ มันก็จะไม่เกิดนะครับเกิดแต่ว่ามันอาจจะเกิดน้อยเนาะหญ้าที่เราตัดนะครับ มันก็เป็นการช่วยในเรื่องของการที่จะไม่ให้หญ้าเนี่ยมันเกิดหนาจนเกินไปไปด้วยนะครับ รักษาความชุ่มเนาะ นี่ครับ <laughs> ดูยอด ยอดก็ พุ่งดีนะครับเป็นยอดที่สวยเลยนะครับเนี่ยยอดประธานเนี่ยพุ่งยอดข้างๆก็ออกดีนะครับ เป็นใบที่ปกติ นะครับ เอาไปดูทุเรียน ที่ปลูกช่วงหน้าหนาวนะครับ ต้นนี้นะครับ เนี่ยถือว่าเป็นการอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชม ปลูกไว้เมื่อ 25 ธันวาคมปี 65 นะครับ อีก 2 เดือนกว่าๆก็จะครบ 2 ปี นี่แหละครับทุเรียนจะครบ 2 ปี ก็เป็นการนำดินหินลูกรังนะครับ มาคลุกกับดินเศษใบไม้ มีการแก้ไขในเรื่องของโคกไปรอบหนึ่งนะครับ ก็ตามคลิปที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับ <coughs> ประทานโทษครับ ก็จะ มีคำถามอยู่นะครับว่าการปลูกทุเรียนช่วงหน้าหนาวเราควรจะปลูกหรือว่าไม่ปลูกนะครับ มันจะดีหรือว่าไม่ดีนะครับการเจริญเติบโต ในส่วนตัวผมนะครับผมก็จะ บอกว่า ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับช่วงหน้าหนาวที่หมดฝนเนาะหมดฝน สภาพของดินเนี่ย ยังไม่ถือว่า ยังไม่แห้งเกินไปนะครับ สภาพของดิน ข้างล่างนะครับความชื้นสัมผัสของดิน ผิวดิน ผมว่าปลูกได้นะครับปลูกได้ แต่ถ้าแดดมันร้อนเนาะ แดดมันร้อนช่วงหน้าหนาวแดดมันจะเอียงไปทาง ทิศตะวันตก เฉียงใต้นะครับ เราก็ควรจะหาผ้าสแลน มาคลุม มาบังไม่ใช่คลุมนะครับบังเป็นลักษณะเฉียงๆขึ้นมาเนาะ นะครับเหมือนกับที่ผมเคยบังให้นะครับ คลุมเฉียงๆนะครับ คลุมเฉียงๆ เฉียงให้เป็นไปฝั่งทิศใต้ครึ่งหนึ่ง ฝั่งทิศตะวันตกครึ่งหนึ่งประมาณนี้ครับเพราะว่าแสงแดด มันจะเริ่มร้อนตั้งแต่ช่วง เที่ยงนะครับ บ่ายโมงนะครับไปถึงบ่าย 3 โมงเนี่ยมันร้อนมากนะครับช่วงหน้าหนาว มันจะทำให้ใบทุเรียนมันก็เป็นอาการซันเบิร์นเนาะ ถ้าเป็นทุเรียนปลูกใหม่ ก็พอปลูกได้นะครับช่วงหน้าหนาว ถ้าเป็นการปลูกทุเรียนโดยปกติ เราก็จะนิยมปลูกกันช่วง ระหว่าง เลยกลางเดือนพฤษภาคมนะครับช่วงที่จะเข้าสู่ ฤดูฝนเนาะ มีเสียงเครื่องบินนะครับ เดี๋ยวผม เสียงเครื่องบินขึ้นนะครับ <laughs> ผมก็เลย เบรกวิดีโอไว้ก่อน เมื่อกี้ก็ถึงไหนแล้วผมก็ลืม ถ้าเป็นการปลูกทุเรียนปกติเนาะ เราจะปลูกช่วง ก่อนฝนนะครับ ก็คือกลางเดือน พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ พอเข้าหน้าฝนมันก็จะเป็นการทำให้ต้นไม้เนี่ยเราเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเป็นการปลูกช่วงหน้าแล้งนะครับ ช่วงหน้าแล้งช่วงเดือน กุมภาเนาะ ประมาณกุมภาไปถึงเมษาเนี่ยมันก็ไม่ควรที่จะปลูกนะครับ พอแล้งแล้วก็ร้อนเนาะ แล้งร้อน มันจะซ้ำนะครับ ทำให้ต้นไม้ สภาพของ ความชื้นของดิน มันอาจจะไม่ดีนะครับ เราจะนิยมกันปลูกช่วงพฤษภาคมเนาะ นี่ครับทุเรียนต้นนี้ ใบก็เป็นประมาณนี้แหละนะครับ เป็นการเดินปุ๋ย อินทรีย์เคมีนะครับตัวหน้าสูง เป็นการดึงยอด นี่ครับเห็นไหมมันโค้งนะครับโค้งลง อีกหน่อยผมก็ มาเปลี่ยนปุ๋ยนะครับ เปลี่ยนปุ๋ยเป็นสูตรเสมอ นะครับ สูตรเสมอ พอเราใส่สูตรเสมอให้ มันก็ทำให้กิ่งก้านเนี่ย มันแข็งแรงขึ้นนะครับ ใบก็ประมาณนี้แหละนะครับ นี่ครับใบเก่ามันก็เล็กนะครับใบใหม่มันก็โตมันก็เป็นปกตินะครับ ถ้าใบใหม่มันโต ก็แสดงว่าต้นไม้นี่ปกตินะครับ แต่ถ้าใบใหม่มันเล็กมันไม่ปกตินะครับ ก็ถือว่าเราให้ปุ๋ยหรือว่าให้อาหารมันดีนะครับ หญ้าผมก็ไม่ได้ นั่นเนาะมันก็นี่ครับหญ้าพวกนี้ก็ดึงออกได้นะครับเนี่ยถ้ามันรก ต้นพวกนี้นะครับขยับนิดนึง ผมก็ไม่กลัวรากขาดนะครับ ก็ดึงไปเลย นี่ครับดูไส้เดือนขึ้นเต็มเลย มีแต่ไส้เดือนนะครับ ที่โคนต้นยังมีเลยนะครับ ครับมีแต่ไส้เดือนเพื่อนดูนะ นี่ ต้นประมาณนี้นะครับนี่ <laughs> ทุเรียนจะเข้า2 ปีเป็นการปลูกหน้าหนาวเนาะ ก็ปลูกได้นะครับปลูกได้การปลูกทุเรียนมันก็ ที่เราปลูกมานะครับ บางครั้งเนี่ยปลูกถึงแม้ว่าจะปลูกหน้าฝนเนาะ มันก็มีการโตชะงักโตชะงักเหมือนกันนะครับ จะปลูกหน้าไหนนะครับ มันก็เหมือนกัน คำว่าเหมือนกันนะครับ ผมก็จะพูดว่า ทุเรียนนะครับ เฉพาะทุเรียน ถึงจะปลูกหน้าฝน ถ้าต้นพันธุ์ไม่ดี ดินไม่ดี มันก็โตยากเหมือนกัน ถ้าปลูกหน้าหนาว ถ้าดินดี ถ้าต้นพันธุ์ดี มันก็มีการเจริญเติบโตปกตินะครับ ปกติ แต่ผมจะพูดว่า หน้าร้อนเนี่ยก็ไม่ควรปลูกนะครับ หน้าร้อนไม่ควรปลูก ถ้าปลูกช่วงหน้าหนาวก็พอได้นะครับ ผมปลูกก่อนสิ้นปีก็คือ 26 25 25 หรือ 26 นี่แหละ ผมประมาณนี้แหละครับ 25 26 ธันวาปี 665 เนาะนี่ครับ ประมาณนี้แหละ ก่อนสิ้นปีเนาะผมได้ปลูกเอาไว้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวตอนนี้ก็เริ่มร้อนนะครับ8 โมงกว่าๆแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ยอดยังไม่ตรง ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ